และเดือนหมู่ดาว กลางหาเหมือนเพื่อนเราทุกวันคืน ฝากชีวากับฟ้าไกล สายจิตสายใจฝากไว้คู่ชื่น เพื่อศักดิ์ศรีเท่ากลมกลืน เพื่อดาวฟ้ายังยืนชื่นด้วยรักมิคลาย ของเราลูกฟ้าเรืออากาศ น้ำใจสะอาดสมชาติชาย จะอยู่แห่งใดรักไม่ไหว ไม่คลายเพราะสายใจนี้ใจเดียว มือมองฟากฟ้าสีครามคนรักลอยลำยามบิน สู่กลางเมฆหมอกอาจิน นำเครื่องบินลอยไป สักชาวลูกฟ้าสีเทา ความรักไม่เบาจางใจ ท่ามกลางอากาศบินไป คุ้มภัยในถิ่นนภา โอ้ทิพย์สุภาสวรรค์ วิมานคนทันสุขสันต์เริงรา หลับจะอยู่ในนิทรา ตื่นอยู่ในควันตาฝันฟ้าเฟื่องฟลอใช้ลาย
บินอยากจะบิน อยากจะบินเหินไปให้สุดขอบฟ้า ล่องลอยดังนกในนภาเบิกบานหัวใจ ได้ไขว่คว้าดาวมาอยู่ในมือ
ทะยานสู่ขอบฟ้า ข้ามภูผาลัดไปได้ดังใจฝัน ปลดปล่อยความทุกข์ในหัวใจ ให้ลองพาไป ได้ร่วมทักทายกับโลกสวยงาม
ได้หัวเราะ อย่างเสรี
โอ้ฉันมีความสุข อยู่กับเดือน
พูดกับดาวผมของฟ้าสีคราม
ไกลสุดขอบฟ้า อยากจะลอยล่องไปในหมู่เมฆา อยากจะตะโกนกูก้องไกล
ด้วยความภูมิใจ โลกนี้ไม่ไกลเมื่อได้โผบิน บิน อยากจะบิน อยากจะบินเหินไปให้สุดขอบฟ้า ล่องลอยดังนกในนภา เบิกบานหัวใจ ได้ไขว่คว้าดาวมาอยู่ในมือ
ทะยานสู่ขอบฟ้า ข้ามภูผาลัดไปได้ดังใจฝัน ปลดปล่อยความทุกข์ในหัวใจ ให้ลมพาไป ได้ร้องทักทายกับโลกสวยงาม
ได้หัวเราะ อย่างเสรี
โอ้ฉันมีความสุข อยู่กับเดือน
พูดกับดาว ผมท้องฟ้าสีคราม ไกลสุดขอบฟ้า อยากจะลอยล่องไปในหมู่เมฆขาว อยากจะตะโกนกูก้องไกล ด้วยความภูมิใจ โลกนี้ไม่ไกลเมื่อได้โผบิน
ศักยภาพเหนือขอบฟ้า แอ๊ดเทวดา นำเสนอรายการยิงผ่านดาวเทียม ทางวิทยุเครือข่ายกองทัพอากาศ ประกอบด้วย สถานีวิทยุทอ02ลพบุรี ความถี่ 765 กิโลเฮิรตซ์ สถานีวิทยุทอ04ตาคลี ความถี่ 1,224 กิโลเฮิรตซ์ สถานีวิทยุทอ010 พิษณุโลก ความถี่ 954 กิโลเฮิรตซ์ วิทยุกองทัพอากาศ สื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทย
สถานีวิทยุกองทัพอากาศ ร่วมกับบริษัทแอ๊ดเทวดาโฆษณาจำกัด ขอนำเสนอ ข่าวเด่นประเด็นดัง สู่ท่านผู้ฟังทั่วราชอาณาจักร และณบัดนี้ ขอต้อนรับทุกท่าน เข้าสู่รายการ ข่าวมันทะลุฟ้า ทีมข่าวแอ๊ดเทวดาดำเนินรายการ
เกิดเป็นชาวไร่ชาวนายากจนกันมาแต่ปู่ย่าตายาย โอ้ยยังไม่พอ มันจนต่ มาถึงล้านชายอ้อนวอนฟ้าดินวุ่นวายอันความจนมันก็ไม่หายเมื่อไรว่าข้าถึงจะรวยเมื่อไรว่าข้าถึงจะรวย
ขยันทำงานทำการ ไม่นานก็จะรวยกันเอง ขยันทำงานทำการ ไม่นานก็
สวัสดี เช้าวันอาทิตย์ที่ 7 มีนาคม พุทธศักราช 2564 แรม 9 ค่ำเดือน 4 ปีฉลู อีกสักครู่พบกับรายการโลกสีขาว ช่วงข่าวมันส์ทะลุฟ้า ดำเนินรายการโดยดีเจอาร์ตอนาวิน และดีเจพิมพ์พิมพ์สิริ สวัสดีครับคุณเป๊กครับ
สวัสดีครับคุณวรวิทย์
เช้าวันอาทิตย์สำหรับวันพักผ่อนของใครหลาย
ใช่ครับและก็อากาศร้อนร้อนโคตรร้อนร้อน
ๆคน โอ้แน่นอนครับ ต้อนรับเข้าสู่เลยครับต้อนรับเข้าสู่หน้าร้อนใช่ครับ
หน้าร้อนครับใช่แล้วครับ
หน้าร้อนที่เราคุ้นเคยกันนะครับ
ที่วังทองเป็นยังไงครับพี่วิทย์อากาศตอนกลางวัน
อากาศที่วังทองมีสามแบบครับ มีร้อนร้อนกว่ากับร้อนที่สุดครับ
เอาสักแบบเดียวก็ได้มั้ง
<laughs> มันไม่มี มากกว่านี้แล้วอ่ะมันโอ้โหอบอ้าวมากครับ แต่ว่าทำไมครับ อันนี้ขนาดยังไม่เมษาเนาะ
อือฮึ
ถ้าเมษานี่คือแบบทำไมครับโอ้โหร้อนกระจุยแน่เลย
ร้อนโคตรๆเมื่อวานไม่รู้ว่ามีใครมารับชมลิเกสดที่บริษัทแอดเทวดาบ้างนะครับก็
อ๋อใช่ครับ
สนุกสนานเฮฮากันนะฮะกับลิเกผ่าโลก
ใช่ ของพี่ดูไลฟ์สดอยู่ คนดูเยอะมากใช่ครับโอ้สนุกเลยนะครับ
เข้าไปดูเหมือนกันครับ ใช่ครับ ก็ วันนี้ก็ออกอากาศปกตินะฮะตี 5 ถึงเที่ยงคืน
ใช่ครับ
ใครที่อยากสั่งซื้อผลิตภัณฑ์จากบริษัทของเราก็โทรเข้ามาได้นะครับหลังไมค์เรามีแอดมินคอยบริการท่านตลอดเวลา 081-888-5544 081-896-6999 นะครับ
แล้วก็055-302-333ครับ
ใช่ครับมีผลิตภัณฑ์มากมายไม่ว่าจะเป็นสบู่สมุนไพรน้ำเพชรก็ดีนะฮะ
ใช่ครับ
ยาต่อมลูกหมากก็ดี
เว้น
และยาริดสีดวงไม่ว่าจะเป็นคอลลาเจนก็ดีนะครับ
ครับ
มีโปรโมชั่นของแถมหลากหลายใครอยากรู้นะครับต้องรีบโทรเข้ามาหลังไมค์นะครับคอยมีแอดมินให้บริการท่านตลอดเวลานะครับโทรมาปรึกษาได้นะครับ ก็วันนี้ออกอากาศปกติเช่นเคยนะครับในระบบ AM นะฮะทอ 010นะครับพิษณุโลกนะครับ954นะครับทอ02ลพบุรีนะครับ765และทอ04ตาคีนะฮะ1224และ
ใช่ครับ
Facebook เพจแอดเทวดานะครับติดตามชมไลฟ์สด อุ้ยไลฟ์สด <laughs> ได้ตลอดนะครับ เข้ามาติดตามกันได้นะครับ กับพวกเราทุกวันไม่เคยมีวันหยุดเลยนะครับ ไม่ว่าจะหยุดนักขัตฤกษ์ไม่ว่าจะเสาร์อาทิตย์ยังไงก็ออกอากาศตลอดเวลานะครับ
ใช่ครับเพราะของเรามุ่งมั่นมอบความสุขใช่ไหมครับให้กับผู้ฟัง
ใช่ครับพวกเรามอบความสุขให้กับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมตลอดเวลานะครับ
ใช่ครับ
วันนี้เสียงรู้สึกจะชัดเจนดีเหมือนเดิมนะครับ
ใช่ครับ
ยังไงวันนี้เป็กกับพี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ